อ่ะ นี่เลย ปลาดุกที่ย่างเมื่อเช้านี้ วันนี้เป็นลาบปลาดุกครับ มาแกะเลย เครื่องลาบระหว่างที่ย่างปลาดุกเมื่อเช้านี้ นี่ทำไว้แล้ว หอมผักชี หอมแดง มะนาวเตรียมไว้แล้ว แกะปลาเลยครับเพื่อนๆ แกะเอาแต่เนื้อ อ่ะ นี่ แกะเอาแต่เนื้อแบบนี้ ไป สับเลยตอนนี้ อ่ะ เรียบร้อย ใส่หม้อ เดี๋ยวไปรวน เอา รวนเลย รวนให้หอมหน่อย อ่ะ แห้งแล้ว ไป ตอนนี้ก็แค่นี้พอ ไปลาบกันเลย อ่ะ มา ลงมือเลย รวนมาแล้ว ใส่ไป เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามสบายเลย พริกคั่วเองนะ เอาแบบแซ่บๆ ข้าวคั่วนี่ก็คั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเองหอมมาก ผงนัวใส่ไปเยอะๆ น้ำปลา นี่ เครื่องลาบเตรียมไว้แล้ว มะนาวอยู่ในนี้ บีบเลย นี่ ใส่ลงไปให้หมด ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ผักชีไทย หอมแดงซอย อ่ะ ตอนนี้โคเละเลย ต้องคนให้แตกเลย เพราะว่ามันเป็นก้อนติดกันอยู่ ชิม เปรี้ยวได้เลยอ่ะ อ่อนเผ็ด พริกไป นี่เลย เรียบร้อย ไป เสิร์ฟเลย ฉ่ำๆ เรียบร้อย ลาบปลาดุกฉ่ำๆ ครับ คลิปนี้นี่เลย ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เลย ไป ลุยกันเลย